นี้ค่ะก็คือโครงการที่1ค่ะที่กินเนื้อที่ที่200ไร่ด้วยกันค่ะ
เดี๋ยวเราไปจุดสอง
วิธีการเก็บชาของ เรานะคะ1 ยอดกับ 3 ใบอ่อนค่ะ
Yes sir เรากำลังเดินทางไปจุดที่2 นะคะ
เมื่อเก็บเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะส่งตรงไปยังโรงอบชาเลย เพื่อที่จะรักษาความสดใหม่ของเขาค่ะ และเมื่อเก็บเสร็จนะคะ เราจะทำวิธีการตัดยอดชา ตัดลง2นิ้วค่ะ เพื่อไม่ให้ต้นชาเนี่ยเกิดดอก เพราะว่าดอกเขาเนี่ยจะไปแย่งสารอาหารของใบชานะคะทำให้ประสิทธิภาพของใบชาเนี่ยค่ะลดลงนะคะ
นั่นก็คือรถคันที่6นะคะ หน้านู้น นี่คือไร่ชา
ดูข้างล่าง
ไหน
ถนน
นี่เขาก็จะเป็นแม่น้ำ มันมีเรือเล็กด้วย ตรงนู้นก็จะเป็นภูเขานะคะก็สิลูกนู้นแหละ กล้องตายหา นี่นะ อันนี้จะเป็นไร่อะไรอ่ะ
ไม่รู้ค่ะพี่เขาไม่บอก นี่ยางพารา
เรือลมเย็นมาก
ในส่วนตอนนี้ค่ะเราอยู่ในส่วนของสวนยางพารานะคะสวนยางพาราของเราจะมีทั้งหมดอยู่ 2,700 ไร่ด้วยกันค่ะ แบ่งออกเป็นหลายๆโครงการนะคะ โครงการที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้ค่ะเขามีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ 5-6 ปี เราสามารถที่จะเปิดหน้ายางได้ค่ะ ก็ต่อเมื่อเขามีอายุ 7-8 ปีนะคะ หรือว่าวงรัศมีอยู่ที่ 50 เซนติเมตร บางโครงการค่ะ เราก็ได้ทำการเปิดหน้ายางไปบ้างแล้วนะคะ
เฮ้ยอยากถ่ายตรงเนี้ย นี่กำลังไม่เสร็จ สร้างร้านกาแฟหรือเปล่า สวยตรงนี้ป่ะ
จุดต่อไปนะคะนำพาทุกท่านค่ะเข้ายังจุดจอดจุดที่2นะคะในส่วนของจุดชมชีวิตสัตว์ค่ะยีราฟม้าลายนะคะม้าพื้นเมืองวาตูซี่หัวแดง
เฮ้ ยยีราฟมาเลย
นะคะด้านบนค่ะกิจกรรมการให้อาหารสัตว์ค่ะนักท่องเที่ยวสามารถที่จะป้อนอาหารนะคะให้แก่ยีราฟม้าลายของเราได้เลยนะคะมีอาหารสัตว์จะจำหน่ายค่ะ
เย่ เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารสัตว์แล้ว
ตะกร้าละ20 บาทนะคะกล้วยไม่ต้องปอกเปลือกให้เขานะคะ สามารถให้เขาได้ทั้งลูกเลยระมัดระวังค่ะเกี่ยวกับการให้อาหารของม้าลายม้าลายเป็นสัตว์ที่สายตาค่อนข้างที่จะแย่นะคะมองเห็นอะไรไม่ค่อยชัดเจนค่ะ และฟันของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความแหลมคม การให้อาหารของม้าลายค่ะควรที่จะอยู่ในความระมัดระวังนะคะ
นี่ฟังไว้ค่ะ
จุดด้านบนค่ะการถ่ายรูปงดใช้แฟลชและงดส่งเสียงดังตรงจุดนี้ด้วยนะคะนักท่องเที่ยวท่านใดที่พกร่มมาด้วยเราไม่อนุญาตให้กางร่มนะคะ
ยี
การเข้าที่จุดบริการค่ะเป็นพื้นต่างระดับนะคะระมัดระวังด้วย ตรงจุดนี้ค่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตนำพาทุกท่านทำการกลับรถบริเวณด้านหลังกันก่อนนะคะขนาดรถชะลอค่ะอย่าเพิ่งลงนะคะ
มา
เป็นมาอะไร
ส่วนฝั่งตรงข้ามนะคะจะเป็นในส่วนของคอกวัวนะคะ
อ้วน
ซึ่งตอนนี้นะคะเราได้ทำการปิดปรับปรุงนะคะยังไม่เปิดให้เที่ยวชมนะคะจะเปิดให้เที่ยวชมเฉพาะทางโซนของทางยีราฟม้าลายเท่านั้น
กับรถค่ะกับรถ
มึงต้องระมัดระวังกล้องด้วย
และขอความร่วมมือนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เดินทางเข้าตรงจุดของยีราฟม้าลายนะคะ เดี๋ยวเราจะมีน้ำยาล้างมือนะคะ จะเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อเดตตอลที่เดินทางตรงเข้ามาตรงจุดของยีราฟม้าลายนะคะ เดี๋ยวเราจะมีน้ำยาล้างมือนะคะ จะเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อเดตตอลนะคะ เดี๋ยวขอรบกวนนะคะทุกท่านล้างมือก่อนเข้าจุดนะคะ
เดี๋ยวเขาให้ก่อน
และก่อนเข้าไปนะคะเดี๋ยวรบกวนเหยียบตรงขับกระบะฆ่าเชื้อด้วยนะคะ
เดี๋ยวก็ให้ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเขาไปตั้งกล้อง
หายไปแล้ว
ตรงจุดนี้เช่นเดียวกันนะคะ 10 นาที ส่วนท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะแลกน้ำดื่มนะคะ เชิญได้เลยตรงจุดบริการด้านใน จุดแลกน้ำดื่มของเราจะเหลืออีก 2 จุดด้วยกันค่ะ ก็คือตรงจุดนี้นะคะ กับจุดประชาสัมพันธ์ด้านหน้าไร่นะคะ
เดี๋ยวเราลงไปดูกันเลย